แสดงคณะนู้นก็ถ่ายรูปกับ FC นะครับ เนื่องจากวันนี้เล่นที่ อ่างทองติดเขตอยุธยานะครับใกล้บ้านน้องน้องก็มีเวลาเห็น FC มารอให้กำลังใจเยอะก็ ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ พิเศษ1วันแล้วกันนะครับวันนี้ นะครับ ต่อแถวนะครับต่อแถวกันนะ บรรยากาศหลังจบแสดงนะเขามาลาศิลปินกันอยู่นะพี่กบพี่นุนะครับ วันนี้น้องนุ่นก็ถ่ายรูปกับ FC ด้วย
นี่ไงจะมาชวนเนี่ยไปล้างขาไปก่อน
พี่กบ สุดหล่อนะพี่กบพี่นุนะครับก็มาลากันอยู่
มาจากชวนแล้วครับรถรออยู่ มา ชวนแล้วครับรถรออยู่ครับ
รถถอยเด้อรถถอยเด้อ
สามใบครบเลย แท้
ดูเสื้อกันแล้วครับดูเสื้อกันแล้ว
อันนี้ player ด้วยเนี่ยน่าจะใช่เกียรติ player เนี่ย player ด้วยนะ แล้วผ้าระบายเนี่ย
ถอยมาครับถอยมา
สมัยฮาร์วาร์ดอ่ะ
ก็ มาลงแล้วนะครับเราถ่าย FC ก็ไปขอถ่ายรูปก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะก็มาลานะใส่เสื้อบ้านที่นู่นก็มาลาน้องกันนะครับ เงียบนั่งอยู่อย่างนั้น วันนี้น้องก็พิเศษให้ FC ถ่ายรูปบนเวทีตอนเล่นดำดงจบเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิงห์บุรีเขตที่ติดถนนสายเอเชียแล้วก็ติดกับ อยุธยานะครับก็ไม่ไกลจากบ้านน้องมากนะวันนี้นางก็เลยมาด้วยพานาเนียพาอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรจำไม่ได้ นาวามาด้วยนะครับ เมื่อเย็นนี้ก็เลยยอดคลิปพุ่งเลยนะครับคนมาดูนาวากับนาเนียขี้นะครับ <laughs> ซะอย่างนั้นนะทุกคน เป็นตลกเลยเพราะว่าพี่โยลงคลิปยาว3 นาทีไปแล้วมันแตกคลิปเป็นคลิปสั้นคลิปเร็วคลิปละ20 วิไปเลยคนมาดูกันเพียบเลย นะครับขอบคุณที่คนที่ติดตามรับชมนะ ขอบคุณทุกคนที่รักน้องนุ่นรักน้องนุ่นรักทีมงานทุกคนแล้วมาเผื่อแผ่มาถึงผมด้วยนะครับทำให้ช่องเราไปได้นะครับวันนี้ก็มี FC ก็ท่านหนึ่งก็กำลังจะกลับนะครับมาดูลิเกเขาหนีเมียมาดูลิเกกำลังจะกลับแล้ว นะครับ
คนดูเขารู้
มาดูว่าหนีเมียมาติดนางเอกลิเกนะครับตอนนี้
นางลิเกชื่อหมี
ชื่อหมี
นางลิเกชื่อหมี
ชื่อหมี หน้าคล้ายๆคนนี้ครับน่าจะคล้ายๆแบบนี้อันนี้คล้ายๆกันน่าจะ <laughs> รถยังออกไม่ได้ <laughs> วันนี้ผมก็ขับตามลุงดามาแหละแซงกันไปแซงกันมาอยู่ จะหลงอยู่
ไม่รู้หรอก
มาตามกันมาอยู่ผมมาก่อนแล้วก็ทุกคนก็แซงผมมาทีละคันไปจอดปั๊มเดียวกัน กับพี่นัทกับพี่นุเอ้ยกับแม่ไหมกับพี่ แซงกันมา แต่ลุงดาแซงมาฟิวจำได้เลยทะเบียนราชบุรีเนี่ยแซงมาแต่ว่ากำแพงแสน
อ๋อใช่ใช่
อะไรลูก
น้องจะถ่ายกับน้องนุ่น
อ๋อจะสูงเลยนะจะปีน เดี๋ยวมารอถ่ายกันนู่นตะกี้เขาถ่ายหน้าเวทีไม่มาตอนแต่งดำดงมาไม่ทันเหรอ
มาไปเก็บบ้านลม
ไม่ อ๋อ โหไม่เอาตั๋วบ้านลมมาแจกมั่งเลย เด้งดึงเด้งดึง เจ้าของกิจการบ้านลมนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะ ไม่ใช่ถูกนะบ้านลมหลังหนึ่งเป็นแสนนะครับทุกคน
เมื่อกี้เขาให้รางวัลไปแล้วค่ะหน้าเวที
เดี๋ยววิ่งมาให้รางวัลอยู่จำได้ระวังรถถอยนะครับ พี่ไปเลยเดี๋ยวน้องลงมาแล้วถ่ายกันแล้ว
นี่นุ่นเขาลงมาเราแป๊บนึง
เดี๋ยวน้องพี่นุ่นจะมาขึ้นรถแล้วกลับแล้วนะครับก็มาแวะขอถ่ายได้นะครับ โอเค ตัวเล็กมา เอาเข้ามาเลยลูกมาเข้ามา เดี๋ยวที่วิ่งมาให้รางวัลพี่นุ่นพี่นุ่นตกใจในคนนี้ <laughs> จะมาขอถ่ายตัวเล็กมาเร็วลูกพี่นุ่นจะไปแล้ว เนี่ยคนนี้ที่วิ่งมาให้รางวัลหน้าเวที
มองกล้องนี่มองกล้องยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยลูกยิ้มยิ้มค่ะ
ครับพี่นุ่นไปขึ้นรถแล้วครับ แต่นุ่นไปลาพี่ขวัญก่อน รถถอยมาแล้ว แม่อยู่นู่น ไปตาม <laughs> ยายกับตามไอ้ตัวจิ๋วนู่น ไอ้ตัวจิ๋วไป ถ่ายอยู่ตรงนู้น เอาถอยมาถอยมาซ้ายซ้ายซ้ายมา เอาถอยตรงไปเลย เอาถอยตรงไปเลยระวังเก้าอี้นะครับก็ระวังเก้าอี้ข้างหลังนะเอาถอยไปก่อนถอยไปก่อนได้นู่นตรงคนมันจะมีเก้าอี้อยู่ นะครับ มาดูให้ ต่อนะ ไปตกรถให้น้องมาแล้วรถน้องไปรออยู่นู่นรถพี่นุก็ไปออกไปจุ่มรอข้างนอกก่อนเพราะว่า มีหลายคันนะครับหลายคันจะต้องออกตามกัน นะครับเบ้าเบ้าเบ้าลุงนะ ตองมาจะเอาอีกแผลหนึ่งไง <laughs> เอาละถอยมาลุงดาหักซ้ายเลยครับหักซ้ายแหย่ตูดไปข้างหน้าเวทีเลย ไปครับไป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 พ้นไม่ติดลุงดาถอยเลยไม่ติด ถอยเลยไม่ติดไปครับไปไปยาวไปลุงดาไปยาวไปเลย นู้นก็ไปนู่นอยู่ ไปรอลาน้องยิวรอพี่ขวัญยาย นะครับนู่นรอไอ้ตัวนู้นไปอื้ออยู่ นะครับ รอไปเดินเล่นอยู่ <laughs> น้องยิวไปรอพี่ขวัญ เอาพี่โก้ถอยมาอ่ะ ถอยมาถอยมาถอยมา เอาค่อยๆหักค่อยๆหักซ้ายไปหน้าลำโพงพี่กบไปว่องหักซ้ายเลยหักซ้าย หักซ้ายอย่าตูดไปหน้าเวทีนุ่น ไปไปครับไปหักซ้ายไปเลยหักซ้ายหมด เบานะเบานะ ไปยังห่างอยู่
ระวังหลบตกใจ
น้องกลับแล้ว ปุ๊บ นี่ วันนี้ก็ตีกันก่อนนะเพื่อน <laughs> นักเลงจะตีก่อน นะครับ โอเคลงกลับแล้วนะ ครับน้องกลับแล้วทุกคน แล้วจ้า โอ้ยสองน้องนั้นยังขึ้นไม่ได้ <laughs> ยังลาดตระเวนอยู่ ยังขึ้นไม่ได้นะ หวันใจ ไปแล้วแม่จ๋า ชุดตะวันจะออกแล้วนะไปดูชุดตะวันด้วยนะ
เห็นแล้ว
ลงแล้ว <laughs> แม่งเหลืองยันปาก
เขียนในใจเลย
โอเค ไปกับพี่นุ่นขึ้นแล้ว เอาผ่านไปแล้วเดี๋ยวก็ไปนอนใกล้ๆกันนะ น้องไปแล้ว โอเคแล้วพี่นุ้ยังลาบ้านต่างๆอยู่ก็เดี๋ยวรอกลับพร้อมกันนะก็จอดรอไปก่อน โอเคครับ ปิดประตู ยาย ยาย ไม่ได้บัดดียายเลย ก็พี่นุก็ไปลายายนางก่อนนะครับแล้วก็ลาพี่นุ่น <laughs> น่ารักครับวันนี้ พี่นุก็ลาทุกคนแล้วนะ ก็ไปแล้วนะโยกไปรอข้างหน้าก่อนเพราะว่าด้านหลังน้องเกมมาเจาะลงอยู่แล้วก็ต่อกันทางนู้น ครับ ตามเลยครับ ไปเลยซ้ายไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเลยยาวไป มาแล้วนะครับก็ลากันตรงนี้ ลืมคนหนึ่งว่า <laughs> ไปเอาซ้ายไปเลยครับยาว ระวังตรงนี้ ไปจ้ะ ไม่ลายายไป ไปวันนี้ก็ไปกันแล้วนะครับก็พักอยู่ใกล้ๆนะหักซ้ายเลยครับ <laughs> พ่อดีจ้ะ มาเลยครับ อ๋อเดี๋ยวโยก็ตามไปแล้วนะ ฝุ่นท่วมหน่อย นะครับ โอ้เมมจะเต็มเอาทุกคน โอเค ทุกคนลาทุกคนเสร็จหมดแล้วนะ ก็จะเดินทางกลับมาแล้วนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมแล้วทุกคนที่สนับสนุนนะที่เรามาล่ำลากันวันนี้นะครับ สวัสดีครับ นะครับ ดาราซุปเปอร์สตาร์จากโคราชก่อน วันนี้ไปนอนไหนเนี่ย
ไปนอนสิงห์บุรีพี่
อ๋อสิงห์บุรีนอนสิงห์บุรีเลยใช่ไหมโอเค50เนี่ยตรงเนี้ย บ๊ายบายต้องอยู่แล้วบ๊ายบายนู่นสุดหล่อไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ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 ฝันดีครับเนี่ยอันนี้ <laughs> โอ้วันนี้ก็กลับบ้านแล้วนะปิดคลิปล้อหมุนวันนี้นะน่ารักน่ารักกับน้องหยิวปิดท้ายให้นะฝนก็จะตกด้วยเนี่ยกระพริบละ โอเคทุกคนลาไปก่อนสวัสดีจ้า